การใช้งานแอปนะครับ กับกล้องวงจรปิดนะครับผมก็คือแอปตัวนี้ V360 Pro เหมือนเดิมนะครับทีนี้เราเข้าไปที่แอปก่อนเลย นะครับ ตัวแอปเนี่ยผมเชื่อมกับกล้องมาแล้ว2ตัวก็คือข้างหน้านี้เลยนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ ก็คือตัวนี้จะชื่อน้องกั้งตามชื่อนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือน้องกุ้ง นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอน วิธีว่าแต่ละอย่างเนี่ยคือทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมมาอยู่ที่หน้าด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็จะมีหน้าแรกข้อความเล่นกับแล้วก็ของฉันนะครับ ข้อความอันนี้ก็คือหมายถึงประมาณว่ามีการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดแบบว่า ตัวกล้องพบการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็เล่นกลับอันนี้ก็ประมาณว่าดูวิดีโอที่บันทึกไว้ย้อนหลังนะครับผมถ้าเกิดแบบใครใส่เมมหรืออะไรไว้เงี้ยก็จะสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ส่วนไอ้ตรงของฉันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการตั้งค่านู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ตัวแอปตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อันนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้องนะครับเดี๋ยวไปที่น้องกั้งก่อนก็คือตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเห็นไหมน้องกั้งเดี๋ยวผมหมุน อุ้ยหมุนทางผิดหมุนทางนี้ เห็นไหมทุกคนเห็นยัง โอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือ หน้าตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีหลักๆตรงนี้ตรงกลางนี้ที่ก็คือหมุนตัวกล้องนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา นะครับ ตามสะดวกนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยพิเศษของตัวนี้คือเขาจะมี2กล้องนะครับ มีนี่กล้องล่างกล้องหนึ่งแต่นี้จะหมุนไม่ได้ แล้วก็อันนี้จะมีกล้องบนที่หมุนได้ขึ้นลง ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีนี่ในส่วน อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกวิดีโอถ่ายรูปนะครับ เฝ้าสังเกตหรือว่าก็คือการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อันนี้เต็มหน้าจอก็คือการหมุนหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ UHD ก็คือเป็นเลือกความคมชัดของกล้องได้นะครับ จะเลือกเป็น Ultra HD หรือว่า HD ธรรมดาก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยที่ด้านล่าง นะครับ ก็จะมีอัลบั้มรูปสมมุติว่าเราแคปหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็โคมไฟ อะไรเงี้ยก็คือเหมือนเป็นเลือกโหมดของไฟนะครับ ก็จะมีเนี่ยชาญฉลาด Full Color ก็คือสีเต็มนะครับ อินฟราเรดก็สำหรับแบบเหมือนดูตอนกลางคืนประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือตัวเปิดไมค์ก็คือถ้าเกิดเปิดแล้วพูด สวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นไหม มันจะเป็นการอินเตอร์คอมนะครับ ถ้าเข้าใจง่ายๆ แล้วก็จะมีอันนี้กลับด้านของตัวกล้องนะครับ สมมุติว่าใครที่ติดกล้องนะครับ แล้วกลับหัวอะไรเงี้ย ก็สามารถกลับได้นะครับผม มีการเชื่อมโยงนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้ตัวเนี้ยตัวกล้องอะครับ เขา สามารถซูมได้นี่ สมมติว่า แบบว่าใครไปติดไว้หัวมุมกล้องนะครับ หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถซูมดูได้ นะครับ สมมตินี่ นี่แล้วก็ซูมปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะซูมได้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยตัวกล้องแต่ละตัวคือการซูมมันจะไม่เท่ากันนะครับ ระยะซูม ได้กี่เท่าก็แล้วแต่อย่างตัวเนี้ยได้ประมาณ 8 เท่านะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถดู จากตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ก็สามารถดูได้ถ้าเกิดตัวกล้องวงจรกับโทรศัพท์ยังออนไลน์กันอยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะซูมเราก็กดตรงนี้อย่างเงี้ยซูมครับแค่นี้อันนี้ก็ซูมได้เห็นไหมประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็กลับไป ที่นั่นแหละเราจะไปดูอีกตัวนึงน้องจุ้งน้องจุ้งคือตัวนี้นะครับเหมือนกันรอน้องโหลดแป๊บนึงเห็นไหมก็ตัวนี้ก็จะหันได้ขึ้นลงซ้ายขวาได้เหมือนกัน นะครับซูมได้เหมือนกันนะครับลูกเล่นก็คือ เหมือนกันเลยอันนี้ซูมผมซูมให้ดูปุ๊บเห็นไหม เห็นไหม ประมาณนี้ นะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยากดูแบบพร้อมกันหลายๆหน้าต่างเราก็กดตัวนี้ ปึ๊บหลายๆหน้าจอ เลือกอุปกรณ์ก่อน สองตัวนี้เห็นไหมถ้าเกิดเรามีมากกว่า2เราก็เลือกได้เห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคนมันก็จะออนไลน์ขึ้นมาละประมาณนี้ นะครับ สามารถใช้เป็นแนวนอนเรียกหรืออะไรได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มเราก็กดที่บวกตรงนี้แล้วเราก็ search หาเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้แอป นะครับ ผมก็คือหมายความว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ได้นะครับ ขอแค่กล้องออนไลน์อยู่แล้วโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกอย่างมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถ ดูได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ